สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เก้าสองสอง กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะ อี พี เอ่อ เก้าสองสอง นะคะพี่จ๋าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นชินราชอินโดจีนต่อโค้ดชัดสวยค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋ามีโค้ดชัดสวยนะคะพี่หมายเลขหนึ่งค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะโค้ดใต้ฐานนี่ค่ะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ชัดสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นคุณแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋า คุณแผนวัดบ้านกลางหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสองนะคะพี่แบ่งตังแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญขวัญถุงมาในเลี่ยมค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่แปดร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะหนึ่งพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่หมายเลขสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมค่ะอันนี้เป็นเลี่ยมอ๋อไม่แน่ใจว่า เลี่ยมเขานี่เขาแกะออกจากทองหรือยังไงนะพี่นะ นี่ค่ะมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเนื้อข้างในเก่าสวยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาท เอ้ย เจ็ดร้อยบาท หมายเลขที่สี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดวัดสแกปีสามสองค่ะ เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ห้านะคะ เปิดโลกปู่ทวดปีสามสองค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขห้าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกเป็นพระชัยท่านเจ้ามานะคะพี่จ๋า พระชัยท่านเจ้ามาเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขหกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะ หกร้อยบาทพระชัยท่านเจ้ามาค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โตะค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่โตะพร้อมการเลี่ยมค่ะ ด้านหลังมีเป็นมวลสารมาแบบนี้เลยค่ะพี่ ปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่จ๋าเป็นล็อกเก็ตหลังมวลสารค่ะ เขาเลี่ยมไว้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ด้านหลังมีเป็นมวลสารติดมาแบบนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดแบ่งปันอยู่ที่เอ่อเบอร์เจ็ดหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพันค่ะพี่ หลวงพ่อพันวัด วัดสรูดนะคะพี่จ๋าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพันวัดสลูดค่ะ พระอธิการพันวัดสลูดนี่ค่ะพี่มาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะมีคราบเขียวคราบฝุ่นนะคะพี่เกาะค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะ หลวงพ่อพันนะคะพี่จ๋าสองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขแปดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสองสี่หกหกสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่ หมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขเก้าแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่เป็นเนื้อเก่านะคะพี่จ๋า ปู่สุขเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สิบใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทนะคะพี่สิบเอ็ดเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเคลือบชะแลกยันหลังมาชัดเอ่อด้านมุมมีร่องรอยการกระเทาะนะคะพี่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองเป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่เหรียญสมเด็จโคสาจารย์หมายเลขสิบสองค่ะ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์ค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสอง แปดร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นพระสมเด็จมาในเลี่ยมนะคะพี่ ในบ้าน แกะไม่ออกค่ะพี่ เจ็บเล็บ อ่าออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะ สมเด็จหมายเลขสิบสามนะคะพี่ นี่ค่ะ อืมเขาติดค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ พระสมเด็จหมายเลขสิบสามมาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เนื้อคือเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะหมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หกร้อยบาทพร้อมการเลี่ยมค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะพี่จ๋าสิบสี่เป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่เนื้อเก่าค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะ หมายเลขสิบห้าเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลขที่สิบห้าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าพิมพ์เกตทะลุซุ้มค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ สิบหกแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูค่ะปู่ดูปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ วัดสะแกนะคะพี่จ๋า มีโค้ดด้านหลังค่ะพี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ หกร้อย บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สิบแปด เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาพร้อมการเลี่ยมค่ะพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อมาในเลี่ยมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข สิบแปด นะคะพี่แบ่งปันอยู่เอ่อสิบแปดค่ะพี่จ๋า สิบแปด เจ็ดร้อย บาทค่ะ สิบเก้า เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอเก่าหมายเลข สิบเก้า นะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าๆค่ะพี่ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋ารบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าซุ้มกอหกร้อยบาทหมายเลข สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบ เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคลิ้งค่ะพี่พ่อท่านคลิ้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า วัดถลุงทองนะคะพี่ นี่ค่ะ พ่อท่านคลิ้งนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าพ่อท่านคลิ้งหมายเลข ยี่สิบ ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่พ่อท่านคลิ้ง เจ็ดร้อย บาทค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่านะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมค่ะ ด้านหลังมีเขียนว่าเสาห้านะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ด หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นพระวัดท้ายตลาดนะคะพี่พระวัดท้ายตลาดค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อยี่สิบสอง หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมเนื้อเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่แปดร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบสาม แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นยี่เอ่อ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าค่ะพี่จ๋า เนื้อดินนะคะพี่ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแม่บ้านได้มาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ายันหลังมีมาชัดสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระวัดอนงพร้อมเลี่ยมเนื้อเมกพัดค่ะพี่พระวัดอนงเนื้อเมกพัดนี่ค่ะพี่จ๋า มาในเลี่ยมเนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้าแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะพี่หลวงพ่อทองวัดเขากบใต้ฐานมีอุดผงค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่รูปหล่อสภาพใช้นะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานมาค่ะ หลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหลวงพ่อทองวัดเขากบนะคะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่จ๋าปู่ไข่มีรอยจานหน้าหลังเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ไข่มีรอยจานค่ะ รอยจานเก่าชัดสวยค่ะ
พี่ไปเอามาเหรอ พี่ไปกับเขามา แล้วเขาออกมายัง เขาออกมายัง
แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ไข่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ มีแร่โรยด้านหลังค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดเอ่อหกร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นเนื้อว่านเช่นกันค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงปู่ละไมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ละไมนะคะพี่จ๋ารุ่นแรกปีหนึ่งสี่มาในเลี่ยมเลยค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่จ๋าปีหนึ่งสี่ค่ะเพชรบูรณ์นะคะพี่ หลวงปู่ละไมพร้อมเลี่ยมแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นพระคงค่ะพี่จ๋าพระคงลำพูนนะคะพี่ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าพระคงลำพูนค่ะ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่พระรอดได้มาแบบนี้เลยค่ะ พระรอดเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองค่ะแบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าสองสองไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า